ไม่
อย่างวะเอาแอบไว้กินผู้เดียวก็เป็นวะ
สวัสดีจ้าทุกคน น้องสาวซื้อกุ้งมาย่างให้กินค่ะใส่ไหมลูกเกด
อร่อยค่ะ
หรือว่าเดี๋ยวให้เปิด
เดี๋ยวยังเปิด วันนี้คุณน้องจะทำอะไรคะ
แกงเห็ดค่ะ
อืม
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดงค่ะ
โอ้ อันนี้เห็ดอะไรคะคุณหนู
อุ๊ยลูกเกดอันนี้เห็ดอะไรเหรอลูก หนูไม่รู้จักสักเห็ดเลย ลูก
เอออันไหน
เนี่ย
นี่
เห็ดไม่รู้
มันมีสีน้ำตาลด้วยนะ
แม่นแต่บ่รู้จักชื่อมัน
เห็ด ลินจือ
วันนี้น้องสาวมาทำแกงหน่อไม้ให้ทานนะคะ มีน้ำยะนางด้วยคุณน่ะเมืองนอกมีน้ำยะนางให้กินพร้อมด้วยค่ะ แล้วก็มีหอมแขกนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็เป็นบวบนะคะ ซื้อมาจากร้านไทยลูกเท่าไหร่คะบวบเนี่ย
เจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสิบสอง โอ้ บวบลูกนี้ราคาเจ็ดสิบสองนะคะ บวบเหลี่ยม อยู่เมืองนอกก็มีด้วยจากไข่มดแดง แช่น้ำเกลือมา อันนี้ผักหวานติหนู อันนี้ก็ยี่สิบเจ็ดค่ะ
แม่นผักหวาน
ราคาอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดกับคูณสามจุดสามเข้าไป อันนี้ก็ถ้าอยากอร่อยก็ต้องใส่น้ำปลาร้านุ่มอีสานพาแซ่บเด้อค่ะ อืมขึ้นนะ แล้วก็มี ใส่ฟักทองลงไป ไอ้เตาแก๊สอันนี้มันไว้ห่อนไว้ตัวหนู
อืม
อืม อันเย็นลดลงอีกเนาะ
เราล้ม
เตานี่มันห่อนไว้ เตาไฟ อืม สีแม่เป็นตาแซ่บพุ่นเนาะ บักอึ ฟักทอง สมัยตอนเป็นสาวนี่ก็เฮ็ดให้น้องกินนะ ตอนนี้เฒ่าแล้วก็น้องเฮ็ดให้กินเท่านั้นล่ะ หลานสาวทำอะไรคะลูก
ชอบพี่
<laughs> ช้อปปิ้ง อันนี้แล้วเนาะ คุณน่ะ เขาเฮ็ดให้ลูกสาวกินน่ะ ผลไม้รากไม้ แต่ว่าเห็ดอันนี้อร่อยเด้ ที่เคยซื้อมาเป็นสีน้ำตาลมาอัน
อืม
มาขั่วให้พ่อใหญ่ เห็ดอันนี้นิ่มๆ อร่อยไปอีกแบบนะคะ เป็นแม่ครัว จือบ่ เฒ่ามาแล้วก็เฮ็ดให้กินไปละ แกะจังซี่ติหนู
จ้ะ
แกะ
ถ้าเป็นบ้านเขาเอาอันนี้ไป วางไว้มันก็สิขึ้นอีกว่ะตัวคิดว่าเนาะ
อืมอืม
เอาไปวางไว้ตามฟางตามอีก
อืม เห็ดเข็มทอง
เงิน มันหนาวอ่ะ
อืม
ไอตอนย่างมา
โอ้ย มึงเด้อหนู
หึ
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยน้องเฮ็ดแกงเฮ็ดให้กิน เอาใบมะกรูดนำบ่หนู
บ่
เขาบ่ใส่เนาะเอาข้าวเบื่อบ่ เฮ้ยบ่ได้ ลองเอาข้าวคั่วใส่ลงไปน้ำหน่อยนึงมันหอมเด้ ใส่นี่ก็พอแล้วใส่ซ้อนซาเดียวก็พอแล้วหนูเนาะ
จ้ะ
นี่แหละ วิถีชีวิตต่างแดนนะคะ อืม น่าอร่อยมากเลยนะคะน้ำพริก เดือดจุ่มกุ้มอยู่พุ่นโอ้ย
อ๋อ
ควาย
มีอันนี้บ่แย่
ควายน่าตายแล้วเนาะ
มีไอ้นี่บ่
หืม
มันก็ โคตรคนเนี่ยเนาะ
รสดี
บ่อย่าบ่กิน
บ่มีรสรอให้มันเดือดจักหน่อยก่อน
น้องสาวมาทำอาหารให้ทานนะคะแล้วก็พาหลานสาวมาเที่ยวหาเนาะทุกคนเบิ่งเอาโลดค่ะว่าแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวานแล้วก็ใส่เห็ดค่ะทุกคนหม้อบักใหญ่หนึ่งเพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดไว้ให้พี่สาวไว้กินนะคะเฒ่ามาก็เบื่อฝีมือรสตัวเองนะคะก็ได้น้องสาวมาเฮ็ดให้ก็สิเก็บไว้กินอีกจักสองสามมื้อพุ่นล่ะค่ะทุกคน
เอาความดีใส่เจ้าของอีกแล้ว ว่าว่าบ่เข้าใจแต่ว่าว่าเจ้าของเข้าใจเนี่ย หลายว่ะ
เข้าข้างอย่างนั้นได้ว่าอย่าง
หม้อใหญ่หนึ่งเลยค่ะแกงหน่อไม้เนาะค่ะใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่ใบผักหวานใส่เห็ดนะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ กินข้าวกันสามคนค่ะ แฟนเปรี้ยวเราก็บ่กินนำนะคะ เพราะว่าเรากินคนละอย่างน้องก็ซื้อปูซื้อหอยนะคะ อบหอยอบกุ้งให้กินค่ะน้องสิมาเฮ็ดแบบนี้ให้ทุกปีค่ะ ทุกคนช่วงหน้าร้อนแน่แล้วก็ช่วงหน้าหนาวเป็นปีแรกนะคะ ที่พากันมาเฉลิมฉลองคริสต์มาสนะคะ เอาหลานสาวมาด้วย เป็นปีแรกของหลานสาวที่ได้อยู่ช่วงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ซื้อบักฮุ่งบักกอมาตำให้กินค่ะทุกคนโดนๆสิได้เจอหน้ากันเนาะค่ะนี่แหละความสุขเล็กๆของคนอยู่ต่างแดนนะคะ
มี พอกระเป๋าติล่ะ
โอ้ยก็ยังว่าเขาบ่ฮู้จักกล้องอยู่หม้องใดเนาะเอ้า
อยู่กับลุงเวิร์นหรือเปล่า
มะละกอสับเอาละจ้าวันนี้
ค่ะเส้นสับค่ะ
อืมเด้อกินตำบักหุ่งบัดนี้พุ่นน่ะ น้ำปลาแดกผู้ใดบ่ทันได้มีก็ไปหาเด้อจ้ะ
นักเลงที่เป็นทอมแก่ เขากำลังตำอะไรก็ไม่รู้
ดูนาฬิกาด้วยนะลูกสี่นาสี่โมงสิบแปดนาทีเราจะอบกี่นาทีคะ
นี่แหละค่ะทุกคนวันหยุดของเฮานะคะสี่วันหยุดยาวเลยน้องสาวก็ขึ้นรถไฟมาค่ะมาทำอาหารให้ทานนะคะ เป็นอาหารทะเลอบแล้วก็มีส้มตำแล้วก็มีแกงหน่อไม้ใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงนะคะหน้าตาน่าทานหรือเปล่าคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ เอ่อนี่แหละค่ะเป็นวันหยุดของเฮาก็โดนๆได้เจอกันทีนะคะก็จะค่อนข้างวุ่นวายแน่เสียงดังแน่เด้อค่ะแต่เป็นความสุขเล็กๆของคนในต่างแดนเด้อค่ะเฮาอยู่ไกลกันแล้วเฮาก็บ่ค่อยมีเวลาตรงกันนะคะช่วงวันหยุดนะคะถ้ามีโอกาสก็จะได้เจอกันแบบนี้ล่ะค่ะ ก็จะนั่งกินกันสามคนค่ะเพราะว่าแฟนเปียวบ่กินอาหารแบบนี้นะคะก็เป็นโอกาสของเฮาที่ได้กินอาหารไทยแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็ดื่มไวน์นะคะ นี่แหละค่ะวันวันหยุดของเฮาแล้วก็ความสุขเล็กๆของครอบครัวเฮาค่ะ
อันนี้ก็เป็นส้มตำนะคะ
หลานสาวก็เป็นปีแรกที่ได้มาอยู่ในสวีเดนช่วงคริสต์มาสพอดีนะคะก็เลยพากันมานั่งกินอาหาร นี่แหละค่ะทุกคนบรรยากาศนะคะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าทุกคน
น้องสาวซื้อกุ้งมาย่างให้กินค่ะ ขอทำวิดีโอก่อน กุ้งเมืองนอก กุ้งโลอยู่เท่าใดนี่หนู
บ่ได้เบิ่ง
อยู่ที่นี่วันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่
พรุ่งนี้ยี่สิบสี่วันนี้ยี่สิบสามใช่ไหม
อ๋อ
อร่อยมากเลยนะคะ แซ่บหลาย มันมันน้ำหัวกุ้งมั้งหนู
แม่น
ส้มตำ เออลืมเอามะเขือใส่น้ำเนาะ
เออลืมเอาเกลือมากิน
ถั่วพู เย่บ่ได้กินบักถั่วพูหลายปีอยู่ด้วยนี่
จงเอามากินก็ตำบักหุ่ง
อืม
เมมบ่ได้เต็มแบตที่เบิด
นะ ชาร์จที่ชาร์จแบตอยู่ข้างหลังน่ะ
กินข้าวไปก็คุยกันไปเนาะค่ะทุกคนนี่แหละค่ะชีวิตต่างแดนเนาะค่ะบัดนี้อากาศก็เริ่มหนาวเด้อค่ะเปียวก็เลยจุดฟืนค่ะจุดฟืนในบ้านนะคะให้เพิ่มความอบอุ่นในบ้านนะคะจะได้นั่งผิงไฟกันค่ะช่วงหน้าหนาวเนาะจุดไฟผิงในบ้านก็จะสร้างความอบอุ่นแล้วก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกผ่อนคลายนะคะเวลาคนมาบ้านเฮานะคะก็เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนเอ่อเปียวชอบเปิดไฟสลัวๆนะคะก็จะเฮ็ดให้เฮาผ่อนคลายนะคะทุกคนนี่แหละค่ะชีวิตต่างแดนนะคะช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่หิมะตกนะคะอากาศก็ค่อนข้างหนาวนะคะติดลบ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด องศานะคะแต่ก็ตอนกลางวันก็อุ่นแน่น้อยนึงนะคะแต่พอตอนกลางคืนก็จะหนาวนะคะทุกคนนี่แหละค่ะกินเสร็จแล้วก็นั่งคุยนั่งพูดกันนะคะ เปรี้ยวค่ะทุกคนโดนๆได้กินอาหารฝีมือคนอื่นเนาะเปรี้ยวนั่งกินทุกคนนั่งกินข้าวผู้เดียวยาวเป็น สองสาม ชั่วโมงกินจนจุกท้องเลยไหมคะทุกคนมันแซ่บนะคะทั้งกินข้าวไปนำคุยกับน้องไปนำคนอื่นเขาอิ่มกันหมดเลยค่ะเปรี้ยวก็นั่งกินไปคุยไป ส่วนนี้ค่ะทอดอันอาหารให้หลานอาหารหลานก็กินน้อยหน่อยได้ค่ะหลานกำลังเป็นสาวเนาะ
โอ้หลานกิน เล็กมากนิดเดียว
ลูกหลายอยู่ก็บ่ได้
บ่กินหลายค่ะอันมากินชีสเปรี้ยวก็ทอดชีสให้หลานนะคะนั่นแหละค่ะเด็กน้อยกินง่ายค่ะวัยรุ่นนะคะบ่กินยากส่วนเปรี้ยวกับน้องสาวนี่ก็จะกินส้มตำแน่แกงหน่อไม้แน่นี่แหละค่ะความสุขเล็กๆของคนต่างแดนขอบคุณทุกคนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ